เป็นแชมป์ขับรถแรลลี่เหมือนกันนะในกรรมการบนเวทีเนี่ย
เอ้ย ยอดเพชรยอดเพชร
เออ
แดงก้องสยาม
เคยโชว์ผลงานมาแล้วครั้งหนึ่งครับกรรมการบนเวทีท่านนี้ ขับรถแข่งเลย ไม่ยังนอนด้วยบัด
ยกสอง ยกสอง เอากระเตรียมไว้หลังครูสำคัญนั่นละ เออเมืองเดชครับหนุ่ยเมืองเดช เออแจ้งมา ตาต้าจะชกกับกงเหล็กต่อคู่สำคัญนะเตรียมไว้
อ่า อ่า
ได้ชกทุกคู่แน่นอนได้ชกทุกคู่แน่นอน
จาต้าสิทธิ์สอหวานเจอกับกงเหล็ก สิงห์คำข้างนะเออ
เออ ให้หมดผ่านคู่เอกของเขาไปก่อนตอนนี้
เออ ต่อจากแดนบี้ สิงห์พลังใบกับจองแจง สิงห์ สิงห์วัดป่าคำข้างนะเออ เบิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะประกาศคู่สุดท้ายพี่น้อง
ยังเหลืออีกหลายอ่ะ
เหลืออีกเยอะ ประกาศสดอยู่อีกมามามา
เอาทางพูดมั่งอ่ะเสียงพูดเนี่ย
อืม
เสียงนี่อาจจะหวานพ้นเขาเจ้าก็ไปเลื่อน ยกสองครับ
อ่า
ยอดเพชรอสักรินนี่แดง
อ่า
ก้องสยามสตรีบนน้ำเงิน ให้ดูให้ดู
อ่าหมายเลขทะเบียนเด้อสี่ขอใครชอบกระเชอ เอ่อเจ็ดหกศูนย์ห้ากทม ผู้ใดเป็นเจ้าของรถ ไปเคลื่อนให้เพิ่นในเด้อขอความร่วมมือ อ่าหมายเลขสี่ เอ่อขอใครชอบกระเชิดเจ็ดหกศูนย์ห้า กรุงเทพมหานครไปเคลื่อนรถให้เด้อพี่น้องเด้อเชียร์เขาเชียร์เฮา ต้มข่าวใจกะทิ
สิไปว่าไปว่าโหแต่ว่าผู้บรรยายนี่
ประกาศให้
ประกาศนะบอกแล้วว่าหมดผู้สำคัญนี่ยาก
อ่า
ยากจะไปขยับ
นั่น หมัดกับแข้งหมัดกับแข้งใครจะแรงกว่ากัน
ยกสอง
แดงนี่จากเมืองแม่บุรีรัมย์นะเมืองมวยเมืองมวย อุบลก็เมืองมวยเหมือนกันครับ
ครับ
จากเขมราช
ขอบคุณทีมงานทั้งทั้งสองฝั่งแหละ ทีมใหญ่ทั้งคู่พี่น้องฝั่งบุรีรัมย์ก็มาเยอะนะคุณพ่อนะ
อ่า โดยเฉพาะบุญหลายพร้อมพรม บุญหลายพร้อมพรม นะ หรือว่าเจ้าเผ่าพิฆาตเมืองดอกบัว วันนี้ก็ได้นั่งเบาออกอากาศกับป๋าอุอยู่เออ เรื่องหมอหลายนี่แหละ มาสมัคร
ขอบคุณมีน้ำใจ
มาสมัครเป็นนักมวยกับเราใส่ทองเราสามบาท
เออวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนเพจด้วยนะคุณพ่อนะ
ครับ
ดูชมไลฟ์สดแล้วก็เชียร์กันอยู่
พักยกสองแปดเจ็ด
สำหรับ มวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
อ่าไม่ต้องห่วง
พักยกสองแปดเจ็ด
ไม่ต้องห่วงสู้ก็ได้สบายมาก ครับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำนะครับผม มายกสองแปดเจ็ดนะ
ก็ลุ้นก็เชียร์แล้วค่ะเพราะช่วงนี้เป็นโหมดคู่สำคัญทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี แฟนเพจเรา แล้วก็พี่น้องทางฝั่งนานวลคำข้างแล้วก็พี่น้องแฟนมวยเซียนมวยเดินสายด้วย วันที่สิบสาม เมื่อนี้ก็สิบเอ็ดเมื่ออื่นสิบสองไปตาหายสิบสามมา น้องเย่าเพื่อเดชเด้อพี่น้องเด้อเจอเจอกันอีกครั้ง แม่ว่ามวยชนกันหลายโซนแต่ว่าจอยมาโซนนี้นะคะขอบคุณวิจารณ์มวยโต้วังเสือเจอกับผู้ใหญ่เสมอน้อยเป็นแสบแน่นอนซุปเปอร์นิกโอเปกขอไข่สิงห์แดงอ๋อวงมวยได้เสียเต็มรายการ ขอบคุณเจ้าหน้าที่ ของเราด้วยนะคะที่ไลฟ์สดการติดต่อ
ขึ้นมานั่งรอเลยครับ ขึ้นมานั่งรอนะครับหยกขาวโชคพรเจริญกับเอ็ม เขียงหมูซีเอเจเมนะครับแล้วก็รวบรวมมาด้วยครับหยกขาว
ยกสาม
ห้าพันห้าพันตอนนี้เอ็มมาวางไว้ห้าพัน
ยกสาม ยกสามยอดเพชรก้องสยาม อันพี่น้องสองเครื่องเลยเด้ออยู่หม่องประชาสัมพันธ์นี่เด้อ สองเครื่องเลยเด้อโทรศัพท์นี่เด้อ เพื่อมวยพ่อนี่โทรศัพท์รถไหนนี่เอาตัวจริงมารับด้วยอ่าตัวตนที่แท้จริงมารับด้วย ยกสาม ดูดูความหนักบนเวที
ไม่มีใครยอมใครนะครับ ศักดิ์ศรีของคำว่าเมืองมวยทั้งคู่ ทั้ง บุรีรัมย์และอุบล บุรีรัมย์นี่ก็รุ่นพี่ตีมวยมาก่อนนะ เจ้า ยอดเพชรอศักดิ์นรินทร์นี่ขวัญใจพี่น้องช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ นะ ส่วน น้ำเงินนี่ก็ดาวรุ่งมาแรงครับ ก้องสยามสันติอุบล นี่ดูได้ว่าขึ้นลูกเก่ากับขึ้นลูกใหม่ใครจะไถอะไรไปกว่ากันอ้าวอ้าว อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับมวยไทยไก่เดือย หมัดมวยเหมือนกล้วยปิ้งนะ นี่ อย่ากระพริบตาอย่าเผลอนะเออ
เชียร์เชียร์
ทำได้ทำไปเอาให้ชัดเจน
ยอดเพชรอสกรินแดงน้ำเงิน ก้องสยามสติอุบล
ตัวจะเลาะแล้วสำหรับเจ้าโยกเพชรอศักริน ดาวดังช่องเจ็ด เจอกับดาวรุ่งมาแรงรุ่นใหม่ไฟแรง
พอเว้าถึงบุรีรัมย์นี่
ก้องสยาม
คิดพ่อเนี่ยคิดพ่อเจลำไยเนี่ย
อ๋อ
อ่า อ่า คุณแม่ของน้องหานน่ะ
หานอศักริน
อ้าวครู ครูจงครูจง นี่
อ้อต้อนรับหนุ่มบ้านนอกหนุ่มบ้านนอก
ทีมงานสวิตเล็ก ทีมงานสวิตเล็ก
จากอำนาจเจริญ อ่า
เป็นต่อทุนการศึกษา
ปลายยกสามครับ ไม่ต้องถามถึงความมัน ตัวจะรอแล้วสำหรับเจ้ายอดเพชร ก้องสยามว่าไง สู้พังถอยพังก้องสยาม
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยมันซ่อนยิ่งอยู่
หมอหมอ โอ้ย พี่น้องทางฝั่งบุรีรัมย์ข่อย พี่น้องทางฝั่งบุรีรัมย์ข่อยก็อยากได้เงินนะคะละมัน เออ เอาแต่ก็ไม่ว่ากันครับ ยินดีกับยอดเพชรให้กำลังใจกับก้องสยามเด้อทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วแหละ